เดตกันต่อค่ะกับกรณีแก๊ง callcenter ที่หลอกชาล็อตออสตินโอนเงินไป สี่ ล้านบาท ล่าสุดนะคะตำรวจไซเบอร์ก็ออกมาแถลงว่าผู้ต้องหาเนี่ยเล่าพฤติการตั้งแต่รับเปิดบัญชีไปจนถึงเดินทางไปกัมพูชาเพื่อสแกนหน้ายืนยันตัวตน พบว่าเงินเนี่ยถูกแปลงเป็นเงินดิจิทัลแล้วก็โอนไปยังบัญชีปลายทางที่มีคนจีนเป็นเจ้าของค่ะ ที่ได้เล่าไปคร่าวๆเมื่อวานนี้นะคะว่าได้มีการจับกุมนางสาวปาริฉัตรภายในบ้านพักแห่งหนึ่งในจังหวัดชัยภูมิ หลังตำรวจเนี่ยสืบสวนจนทราบว่าเกี่ยวข้องกับเครือข่าย callcenter ที่หลอกให้คุณชาล็อตออสตินเนี่ยโอนเงินไป สี่ ล้านบาท ซึ่งวันนี้ค่ะพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ก็ได้ออกมาแถลงแล้วก็เปิดเผยข้อมูลนะคะว่าจากการสอบสวนเนี่ยพบว่าผู้ต้องหามีความเกี่ยวข้องกับเครือข่ายแก๊ง callcenter ก็มีประวัติเดินทางออกนอกประเทศก่อนวันที่คุณชาล็อตเนี่ยจะถูกหลอกให้โอนเงินไปค่ะ ทีนี้ผู้ต้องหาเนี่ยก็เล่าว่าเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคมที่ผ่านมาถูกสามีเนี่ยชักชวนให้เปิดบัญชีธนาคารเพื่อรับรายได้พิเศษ โดยมีค่าตอบแทนให้บัญชีละ สามพันห้าร้อย บาท ต่อมาผู้ว่าจ้างเนี่ยก็ได้เดินทางมาที่บ้านเพื่อถ่ายรูปสมุดบัญชี ก่อนจะแจ้งว่าตัวเองและสามีเนี่ยต้องเดินทางไปที่ประเทศกัมพูชา สอง วัน ซึ่งในวันที่เดินทางเนี่ยก็มีรถแท็กซี่สองคันมารับที่บ้าน ภายในรถก็ยังมีบุคคลอื่นที่รับจ้างเปิดบัญชีร่วมเดินทางไปด้วย เมื่อไปถึงบริเวณตลาดโรงเกลืออำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว ได้มีรถจักรยานยนต์มารับเพื่อไปส่งยังจุดข้ามแดนผ่านช่องทางธรรมชาติ ซึ่งจุดนี้ใช้เวลาเดินเท้าประมาณ สิบ นาที ก็เดินทางถึงประเทศกัมพูชา แล้วก็จะมีคนเนี่ยมารับไปส่งยังอาคารแห่งหนึ่ง ซึ่งข้างในเนี่ยก็มีคนไทยประมาณ ยี่สิบ คนอาศัยอยู่ มีคนจีนเป็นผู้เช่า โดยชั้นบนของอาคารเนี่ยก็จะมีการสร้างห้องเพื่อให้ว่าแก๊ง callcenter เนี่ยเข้าไปทำงาน โดยจะมีการปลอมตัวอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ เพื่อใช้สำหรับวิดีโอคอลหลอกผู้เสียหายให้โอนเงินไปให้ ส่วนผู้ต้องหาเนี่ยก็ถูกขังอยู่ในห้องก่อนจะถูกเรียกให้ออกไปสแกนใบหน้าผ่านบัญชีธนาคารที่ลงทะเบียนเอาไว้ เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจก็จะได้รับเงินสดเป็นค่าตอบแทน แล้วก็ถูกส่งตัวกลับประเทศไทยผ่านช่องทางเดิมค่ะ นอกจากนี้ผู้ต้องหาเนี่ยยังยอมรับด้วยนะคะว่าได้เปิดบัญชีธนาคาร ห้า บัญชี แล้วก็ได้เดินทางไปสแกนใบหน้าที่อาคารแก๊ง callcenter ในฝั่งประเทศกัมพูชาเนี่ยมาแล้วหลายครั้ง ทีนี้ค่ะจากการขยายผลเบื้องต้นตำรวจเนี่ยพบว่าเส้นทางการเงินที่ชาล็อตเนี่ยโอนไปจำนวน สี่ ล้านบาทถูกแปลงไปเป็นเงินดิจิทัล แล้วก็โอนไปยังบัญชีปลายทางที่มีคนจีนเนี่ยเป็นเจ้าของ ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการขยายผล ส่วนสามีของผู้ต้องหาภายหลังจากที่ออกเป็นข่าวเนี่ยก็พบว่าได้หลบหนีจากที่พัก แต่ว่าจากการตรวจสอบยังไม่พบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้ เพราะว่ายังไม่ปรากฏหลักฐานที่เชื่อมโยงเส้นทางการเงินค่ะ ซึ่งตำรวจก็ยืนยันค่ะว่าได้ออกหมายจับบัญชีม้าเครือข่ายนี้ไว้กว่า สี่ร้อย หมายแล้ว เตรียมขยายผลดำเนินคดีนายทุนชาวจีนที่อยู่เบื้องหลังต่อไป จริงๆหลังจากที่มีข่าวว่าสามารถที่จะจับหนึ่งในบัญชีม้าแก๊ง callcenter ที่หลอกคุณชาล็อตออสตินได้แล้วเนี่ย ก็มีกระแสข่าวจากพี่น้องประชาชนนะคะ บอกว่าจริงๆมีอีกหลายเคสอีกหลายคดีเลยนะคะ ที่โดนในลักษณะเดียวกันกับคุณชาล็อตออสติน แต่ว่าคดีเนี่ยยังไม่ไปถึงไหน แล้วไม่รู้ด้วยว่าจะได้รับความเป็นธรรมหรือเปล่า จริงๆ ชื่นชมในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ว่าทำงานได้รวดเร็วแบบนี้เนี่ยดีแล้ว เพียงแต่ว่าอยากจะให้เป็นแบบนี้ในทุกๆเคส รวมถึงประชาชนที่ไม่ได้มีชื่อเสียงเรียงนามอะไรด้วยค่ะ